แต่พุทธเนี่ยดูเรียบๆไม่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 ได้เด่น แต่แต่ คานลอยตัวแล้วเปิด และเจาะ ปกติถ้ำโดยทั่วไปจะเจาะจากหน้าถ้ำเข้ามา นี่มันเป็นการจับจับเรียบอยู่ด้วยกัน ก็วันหนึ่งก็ไปสร้างความเดือดร้อนชาวบ้านก็เดือดร้อน ในความเชื่อมหายานก็ถือว่าพระพุทธเจ้าทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตเนี่ยใช้คำว่ามีมากมาย มากกว่าเม็ดทรายใน มหาคงคานาทีหรือมหาสมุทรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ามากมายมากกว่าเม็ดทรายในมหาคงคานาทีก็เพราะว่า ความหมายของมันก็คือพระพุทธเจ้าในอดีตปัจจุบันอนาคตที่จะมาตรัสรู้เนี่ย
มากต่อมาก
มันนับไม่ถ้วนเพราะฉะนั้นงานแกะสลักงานประติมากรรมหรือว่าจิตรกรรมเนี่ยของพุทธแบบมหายานวัชรยานเนี่ยมักจะนิยมแกะสลักพระพุทธเจ้าจำนวนมาก
มหายานแต่ว่าถ้ำนี้จะสมบูรณ์ที่สุด
ท่านผู้ชมครับ เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ โดยใน อี พี นี้จะพาทุกท่านไปศึกษาเรื่องราวที่น่ามหัศจรรย์ในถ้ำหมายเลขห้า ของมรดกโลกหมู่ถ้ำเอโลรา เมืองออรังกบาดประเทศอินเดียครับ โดยถ้ำหมายเลขห้านี้จัดเป็นถ้ำวิหารที่ใหญ่ที่สุดในหมู่ถ้ำเอโลรา ซึ่งสันนิษฐานว่าในสมัยก่อนนี้นะครับ เป็นสถานที่ประชุมสงฆ์เพราะสามารถจุคนได้จำนวนมาก เราจะไปศึกษาเรื่องราวของถ้ำนี้พร้อมๆกัน โดยพระสมุห์สิทธิโชค สิทธิชโย พระธรรมวิทยากร ถ้ำอาชันตาเอโลรา และดำเนินรายการโดยพระครูจริยสารธรรม เชิญท่านติดตามรับชมครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าถ้ำหมายเลขห้าครับอาจารย์
อืม
ก็
มีน้ำมีน้ำด้วย
จะเห็นว่ามีน้ำตกไหลผ่านหน้าถ้ำหมายเลขหมายเลขห้าเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าใน ในยุคที่พระสงฆ์มาอยู่จำพรรษาเนี่ยก็น่าจะเป็นที่ที่สัปปายะมากๆนะครับ แล้วก็ อุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลนเรื่อง เรื่องน้ำนะครับ แต่จริงๆแล้ว
อืม
ที่นี่นะถือว่าเป็นเมืองที่ขาดแคลนเรื่องน้ำนะ เพราะว่า
อืม
น้ำตกเนี่ยไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำตกที่ตกตลอดทั้งปีนะครับ
อืม
น้ำตกนี่จะมีแค่เฉพาะในช่วงฤดูฝนนะครับ เริ่มตั้งแต่เดือน กรกฎาคม กรกฎาสิงหากันยาตุลา
ช่วงในฤดูฝน
พฤศจิกาประมาณประมาณห้าเดือนนะครับ หลังออกพรรษาไปแล้วเนี่ยนะเริ่มเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนี่ยน้ำตกก็จะจะหมดแล้วนะครับน้ำตกก็จะหมดแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอหลังหมดช่วง ฤดูฤดูหนาวฤดูฝนแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีน้ำตก เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยมที่เดินทางมาถ้ำเอโลล่าหรืออาชันตาเนี่ยในช่วง ฤดูหนาวหรือว่าฤดูร้อนเนี่ยจะจะไม่มีโอกาสได้ได้เห็นน้ำตก
จะไม่เห็นนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรา
อ่า เอา
โชคดีมาก
เอาไปให้ดูเลยอืม
อ่าเราโชคดีมากที่เราได้ได้เห็น
ครับ
บรรยากาศแบบสมัยสมัยก่อนเมื่อพันกว่าปีนะครับที่มีน้ำตกไหลผ่านนะครับ
ครับ ครับ
อ่าก็ต้องเลือกเลือกจังหวะโอกาส เดือน
ให้มามาให้ถูก
ที่ที่มาเนี่ยให้ให้ถูกจังหวะด้วยนะครับ
เรียกว่าพอพอหมดกฐินแล้วให้รีบมาเลย
อ่าในในพรรษาก็มาได้หรือหมดกฐินแล้วออกพรรษาไปแล้ว
<laughs> ยังพอเห็นอยู่ เหรอ เรียกว่าช่วงกฐินก็ได้
อ่าก็ก็ได้เหมือนกันได้เหมือนกันส่วนใหญ่
อ่า แต่ส่วนมากเราชาวพุทธเราจะทอดกฐินก่อน
ส่วนใหญ่ญาติโยมจะนินิยมมาช่วงเอ่อ
อืม
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้ที่เขากันกันไว้นี่ก็คือการเอ่อพวกค้างคาว
อ่าเดี๋ยวเราเราเข้าไปด้านใน ก็ถ้ำเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะกันพวกค้างคาวเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น World Heritage เป็นมรดกโลกแล้วนะครับอาจารย์ก็จะเขาก็จะมีการรักษาอย่างดี
อืมฮึ อืม
เพราะว่าปัญหาหลักๆนะครับเหมือนเหมือนวัดในประเทศไทยปัญหาก็คือนกพิราบอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
ปัญหาใหญ่เลยแต่ว่าปัญหาของถ้ำเนี่ยปัญหาที่ใหญ่สุดของถ้ำคือพวกค้างคาว
ใช่ อืม
อ่า แล้วก็กันอาจจะกันขโมยด้วยคนคนเข้าไป
อืม เข้าไปถูกทำลาย
ทุบทำลายหรือว่าไปลักขโมย
อืม
พระพุทธรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวเราเราเราชมเข้าไปเข้าไปด้านใน
เออแล้วเข้าไปดูข้างใน ทำไมดูเป็นแบบห้องโถงแล้วก็มี มีมีเหมือนที่นั่ง อยู่สองสองข้างอันนี้ตรงนี้เป็นเหมือนอะไรเหมือนที่นั่งของพระเหรอ
จริงๆตรงนี้ก็สามารถเป็นที่นั่งได้นะ คือถ้าเราพิจารณาโดยบริบทของพุทธศาสนาแบบ แบบมหายานนะครับ
อืม
ถ้าถ้าพระอาจารย์เนี่ยไป ไปวัดนะครับไปวัดที่เป็นวัด อาจารย์เคยไปชมวัดทิเบตอะไรอย่างเงี้ยไหมฮะวัดทิเบต
ก็เคยไป
วัดทิเบตวัด เนปาลหรือว่าในฝ่ายมหายานเนี่ยเราสังเกตว่า
อ่า ครับ
ด้านหน้าที่ที่สร้างเป็นพระประธานเนี่ยฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยเขาจะสร้างเป็นอาสนะสองฝั่ง
อืม อืม
แล้วก็เป็นที่สำหรับสวดมนต์ก็คือพระก็จะนั่งพระก็จะนั่งบนอาสนะนี่แหละครับก็คือคือก็ก็จะนั่งนั่งอย่างเงี้ยฮะคือนั่งอย่างนี้แล้วก็สวดมนต์
อืม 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 อืม
คือเป็นเป็นอาสนะสงฆ์สำหรับการสวดมนต์แต่ว่าใน
อืม
ในแอเรียนี้นะครับ ก็ คิดว่าพระท่านน่าจะนั่งข้างล่างมากกว่า แต่ตรงนี้น่าจะทำเป็นคล้ายๆโต๊ะครับสมมติว่าเรียนหนังสือ
ใช่ เออ
สมมติเรียนหนังสือก็นั่งสองฝั่ง
อืม
ถ้าทานข้าวก็นั่งสองฝั่งได้หรือถ้าประชุมสงฆ์หรือจะสวดมนต์ก็สามารถที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า สังฆสภาหรือว่าศาลา
ธรรมสภาอืม
อเนกประสงค์ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามว่าถ้ำนี้เรียกว่าอะไรก็เรียกว่าถ้ำวิหารแหละครับถ้ำวิหาราถ้ำวิหารเพราะว่าถ้าเราสังเกตโดยรอบนะครับมองเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะกอบจะประกอบไปด้วยกุฏินะครับกุฏิ
อืม มีห้องห้องพัก
มีกุฏิน้อยใหญ่
อืม
มีกุฏิจำนวนหลายกุฏินะครับรอบๆนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นถ้ำ
เราเดินเราเดินไปด้วยเพราะว่ากว้าง
เป็นถ้ำวิหารแล้วก็ลองสังเกตขึ้นไปด้านบนเนี่ยนะครับ ด้านบนเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่มีการ เอ่อเขียนภาพจิตรกรรมนะครับเราลอง มองเนี่ยเข้าไปข้างบนเนี่ย เราสังเกตว่าภาพจิตรกรรมเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับจะเห็นลักษณะคล้ายๆกับดำๆนะครับ จริงๆในยุคนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยงานจิตรกรรมเต็มพื้นที่นะครับพระอาจารย์
อืม
แต่ว่าด้วยเหตุว่ามันมีอยู่เหตุสองปัจจัยปัจจัยที่หนึ่งก็คือยุคที่กองทัพมุสลิมเข้ามาเนี่ยมีการเผาทำลายแล้วก็ทุบ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งหลังจากกลายเป็นวัดร้างไปแล้วเนี่ยชาวบ้านนะครับชาวบ้านเข้ามาถ้าถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ ตามพื้นเนี่ยนะครับมันจะมีการขุดหลุม
อืม
คล้ายๆกับเขา อ่าลองลองมาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ
ชาวบ้านเข้ามาอาศัย
เนี่ยนะพอชาวบ้านเข้ามาอาศัยเนี่ยครับ ตอนที่ชาว ชาวอังกฤษเขาเข้ามาเนี่ยนะครับ เขาเข้ามาสำรวจถ้ำเนี่ยเขามีการวาดรูปด้วยนะครับ
อือฮึ
วาดรูปเนี่ยเขาวาดรูปประกอบเนี่ยครับชาวบ้านกำลังนั่งทำกับข้าวนั่งทำอาหารอยู่ในถ้ำเนี่ยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ใช้ถ้ำเนี่ยเห็นไหมครับมันมีรู
ตามตามตาม
อาจจะใช้เป็นครกหินนะครับ
เออเออ
ทำกับข้าวทำอาหารแล้วก็ควันเหล่านั้นอ่ะมันก็ทำลายภาพจิตรกรรมด้วยนะครับ
อ๋อ
คือคือใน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 ถึงจังหวะที่ถ้ำเนี่ยไม่ได้มีพระภิกษุอยู่แล้วกลายเป็นวัดร้างไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามายึดพื้นที่เป็นเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ
อืม
แต่ตรงนี้เนี่ยในอดีตเนี่ยถือว่าเป็นเป็นถ้ำวิหารที่ใหญ่ที่สุดนะครับของถ้ำเอโลราจะอยู่ที่ถ้ำหมายหมายเลขห้านะครับหมายเลขห้า
อืมผู้คนมาอยู่รวมกันเยอะ
ถ้ำนี้เนี่ย น่าจะ นั่ง ถ้าภิกษุมาประชุมกันเนี่ยผมว่าน่าจะได้หลัก สองสามร้อยเลยนะครับ
เออ
สองสามร้อยหรืออาจจะถึงห้าร้อยเป็นไปได้นะครับพระอาจารย์
ศาลาใหญ่เลย
อ่าแล้วเราเราลองเทสเสียงดูนะสมมุติว่าพระอาจารย์เนี่ยเป็นสมมุติว่า
อืม
เป็นเป็นเป็นพระประธานประธานสงฆ์นะครับเราเป็นประธานสงฆ์เสร็จแล้วเราก็ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ได้ยินหมดเลย
เหมือนเหมือนพระอาจารย์ไม่ต้องมีไมโครโฟนนะครับ เห็นไหมฮะ
เออ
อาจารย์ลองลองพูดก็ได้ไม่ไม่มีไมโครโฟนเนี่ยแต่ว่าถ้าคนนั่งอยู่ตรงเนี้ยสองร้อย สามร้อย ห้าร้อยคนเนี่ยก็จะได้ยินเสียง อันนี้คือการออกแบบ
อืม
ถ้ำที่ดีนะแล้วก็ทำให้เสียงเนี่ยมันมีเอ็กโค
เออเราเราลองนั่งเงี้ย
นะครับทำให้สามารถสื่อสารได้ได้ได้ง่ายนะครับสมมติว่าประธานสงฆ์นั่งอยู่ตรงนี้ครับเราก็พูดพูดแล้วคนเอ่อคนที่อยู่ในรอบๆนี้ก็จะได้ยินเสียงไปด้วย
อืม อืม อ่า ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
ต้องต้องต้องใช้
ได้ยินเสียงอาตมาไหม
ต้องต้องใช้โมโนโทนนิดนึง
เอ
<laughs> ต้องต้องใช้เสียงเสียง
อ โคนเสียงของอาจารย์
เสียงใหญ่นิดหนึ่ง
สิทธิโชค เสียงดังกว่าอาตมา อาตมาเสียงเบากว่า เอออาจารย์สิทธิโชคลองพูดดิ
เจริญพร
ว่าเสียงดัง
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจาริกแสวงบุญณ แผ่นดินพุทธภูมิที่ถ้ำเอลโลล่านะขออนุโมทนาบุญแก่ทุกคนทุกท่าน นะครับขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็เจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั่วกันเทิน
อืม
เสียงเสียง
สาธุแต่ว่า
เสียงเสียงดังดีอยู่
แต่ว่า
แต่นี่ยังยังดังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวถ้าไปถ้ำหมายเลขสิบเนี่ยจะเป็นเอ็กโคเลย
อ่า เหรอ
ที่ที่ก่อนหน้านี้ผมเคยสวดบุตดังสรนังกัจฉามิอันนั้นจะมีแบบเสียงสะท้อนเป็นเอ็กโคเลยครับ
เออ
อ่าอันนี้ยังเอ็กโคไม่มากแต่ว่าถ้ำหมายเลขสิบเนี่ยคือ มันจะมีความเอ็กโคดีมากนะฮะการงานออกแบบเนี่ยที่ทำให้มีระบบเสียงที่
อันนี้ถือว่า
ที่สามารถได้ยินโดยทั่วกัน
ตรงนี้ถือว่าห้องใหญ่มาก อืม
และสังเกตว่า จะมีร่องรอยของชาวบ้านนะครับ
อืม
เนี่ยลองสังเกต
เจาะรู
ถ้า ถ้าเราเห็นเสาเนี่ยมีการเจาะรูนะฮะถ้าเรากล้องเอากล้องซูมเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่าเห็นไหมครับอาจารย์
มีรู
จริงๆสมัยนั้นเราถามว่าพระภิกษุท่านจะเจาะไว้ทำเพื่ออะไรครับ
อ่า
นะเห็นไหมฮะเจาะไว้เพื่ออะไรจริงๆท่านไม่ได้เจาะนะครับแต่ว่าชาวบ้านที่เข้ามาอยู่เนี่ย
มาเจาะ
เขามาเจาะคือมาเจาะอาจจะเป็นขึงผ้าบ้างขึงเชือกขึงอะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นเป็นร่องรอยว่ามันมีการเข้ามาบุกรุกหรือว่าเข้ามาใช้พื้นที่
อ๋อ
นะฮะหลังจากที่กลายเป็นวัดร้างไปแล้วเนี่ยชาวบ้านเข้ามามายึดพื้นที่อยู่อยู่เป็นที่อยู่อาศัยนะครับของของกลุ่มชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะจะมีการเเจาะเอาไว้เพื่อ
อืม อืม
เพื่อขึงเชือกบ้างนะครับเพื่อขึงเชือกบ้างอาจจะแบ่งเป็นห้องห้องชาวบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบ่ง ขึงขึงเชือกอะใช้เป็นที่ขึงผ้าขึงเชือกอะไรต่างๆนะครับ
อืม เป็นรูทะลุเลย
แล้วตรงจุดนี้นะฮะเราจะเห็นชัดนะครับเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นชัดว่ามันมีร่องรอยการถูกเผา
เออมีภาพ
อ่าตรงนี้ต้องมาตรงนี้ครับต้องมาตรงนี้ ใคร ใครเคยเห็นเอ่อ ใครเคยเห็นแผนที่อินเดียบ้าง อ่าถ้าเคยเห็นแผนที่อินเดียนะครับแผนที่อินเดียเนี่ยอันนี้จะเป็นอินเดียใต้ใช่ไหมครับ แล้วไปตรงนี้ก็จะเป็นบังคลาเทศเป็นทางโน้นหิมาจันเป็น <laughs> อันนี้จะคล้ายๆเป็นแผนที่อินเดียเลยนะครับอาจารย์
เออ
ฝั่งนี้มาพม่ามาประเทศไทยมาอย่างนี้นะครับมาประเทศไทย
อ๋อ
แต่ตรงนี้เหมือน คือกำลังจะบอกว่าตรงนี้ ภาพจิตรกรรมที่เหลือตรงนี้คล้ายๆกับแผนที่อินเดียเลย
อ๋อ
แล้วก็ให้ให้เราสังเกตดูตรงนี้ครับนะเดี๋ยวให้กล้องให้กล้องเนี่ยแพนเข้าไปตรงนี้อันนี้เราจะเห็นร่องรอยของ ของงานจิตรกรรมเนี่ยที่ถูกถูกเผาทำลายไปนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้กล้องซูมซูมเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าถ้ำเหล่านี้ถูกเผาทำลายไปแล้วเราจะได้เห็นว่าจริงๆแล้ว ในยุคก่อนเนี่ยมันมีการเขียนภาพ พุทธประวัติเขียนภาพชาดกทำไมถึงรู้เพราะว่าถ้ำอจันตาเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่เป็น เป็นเป็นถ้ำที่เขียนภาพจิตรกรรมในเรื่องของชาดกแล้วก็ ประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวตามเข้ามาข้างในนะครับ ด้านใน ด้านในนี้นะครับก็จะมีกุฏินะครับมีกุฏิ จะจะสร้างเป็นกุฏิสองสองสองฝั่งนะครับจริงๆมีกุฏิรอบๆนี้นะครับจะจะเป็นถ้ำวิหารก็จะมีกุฏิโดยรอบแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะมีจะต้องมีพระเอ่อพระศรียเมตไตร
อืม
กับพระอวโลกิเตศวรนะครับ
แล้วก็พระพุทธเจ้า
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราชัดเจนนะครับที่เล่าให้ฟังว่า พระพุทธพระพระพระศรียเมตไตรเนี่ยท่านมีบุพกรรมร่วมกับ พระมหากัสสปะนะครับโดยสัญลักษณ์หลักเลยนะครับก็คือ พระศรียเมตไตรเนี่ยนะครับนะก็จะถือดอก ดอกนาคเกสรนะครับนะในทางศิลปะเขาเรียกว่าดอกบุญดอกบุญนาคนะครับดอกบุญนาค แล้วก็สังเกตที่ชฎามวยผมนะครับ อาจารย์ลองสังเกตว่าจะเป็น องค์สถูปเห็นไหมครับเป็นเป็นองค์สถูป
อืม
องค์สถูปนี้คือการเก็บสรีระสังขารของพระมหากัสสปะเอาไว้เพราะว่าในยุคที่พระพุทธเจ้าเราเกิดเป็นพระเจ้าสัตตุตปนะเนี่ย ก็ที่เล่าให้ฟังในช่วงเช้าว่า พระพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยไปเกิดเป็นพญาช้างแล้วก็พระมหากัสสปะเนี่ยเกิดเป็นนายควานช้างแล้วก็มีการสร้างกรรมกันไว้แล้วก็ในใน ในยุคที่พระศรีอริยเมตไตรเนี่ยมาอุบัติเนี่ย นะท่านก็จะมาเผาสรีระสังขารของพระมหากัสสปะอันนั้นนั่นคือการชดใช้ในเรื่องของเศษกรรมที่ที่ยังเหลืออยู่เขาเรียกเป็นบุพกรรมร่วมแล้วก็ ที่สำคัญคือพระมหากัสสปะเนี่ยสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับคือสัญลักษณ์ของพระมหากัสสปะและพระศรีอริยเมตไตรซึ่งพระมหากัสสปะคือผู้ ผู้ส่งต่อพระพุทธศาสนาในยุคของพระโคตมะพุทธเจ้า ส่งต่อไปถึง
เสียระยะไม่ใจ
พระศรีอริยเมตไตรคือพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้องค์องค์ที่ห้านะครับ
องค์ที่ห้า อ่าองค์สุดท้าย
ส่วนด้านในสุดเนี่ยนะครับก็จะเป็น พระประธานนะครับเป็นพระประธาน
โอ้พระพักตร์ยังสมบูรณ์อยู่
ก็ยังถือว่ามีความสมบูรณ์นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยเราสังเกตว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยจะโดนทุบทุบจมูกทุบปากนะครับนะลองสังเกตนะครับ
อืม ทุกที่เลย
ลองให้กล้องเนี่ยนะครับซูมเข้าไปเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าจมูกโดนทุบ
อ่า
ปากโดนทุบ นะตาโดนทุบมือโดนทุบเท้าโดนทุบ
อ่า
จริงๆเขาก็มุ่งเน้นทุบในเชิงสัญลักษณ์นะฮะคือทุบ จริงๆก็ว่าไปแล้วคือทุบอายตนะครับอาจารย์
อ่าฮะ
ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นการทุบอายตนะแต่ว่าในความเชื่อของคนโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าสิ่งของที่มันแตกหักไปแล้วครับมันจะเสื่อมความศักดิ์สิทธิ์ไป เสื่อมความ
อืม
ขลังเสื่อมความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยไม่ไม่มากราบไหว้แล้วนะครับ แต่แต่ที่สำคัญก็คือถ้าว่าโดยปรัชญาเนี่ยบางคนอาจจะตีความว่า ทุบจมูกก็คือทุบหายใจทุบลมหายใจของพระพุทธเจ้าก็คือการทุบลมหายใจของพระศาสนาหรือว่าทุบปากก็คือไม่ให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรม นะทุบมือทุบเท้าไม่ให้พระพุทธเจ้าประกาศศาสนาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีโยมหลายท่านเนี่ยอาจจะฟังแล้วหรือเห็นมาเห็นด้วยตาเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่า เกิดเกิดความโกรธแค้นรู้สึกไม่พอใจครับครับครับแค้นใจครับข้องใจว่าทำไมคนต่างศาสนาถึงมาทำลายพระพุทธรูปของพุทธศาสนา
อืม
นะผม ผมเองเนี่ยก็ก็จะให้ วิธีคิดการวางใจว่า เอ่อเราเราจะไปโกรธแค้นไม่ได้เพราะว่า เราไม่ได้เกิดในยุคนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยใครทำกรรมอะไรไว้ในทางพุทธศาสนานะใครทำกรรมเช่นใดไว้ก็ต้องได้เช่นนั้นนะครับคือศาสนาอื่นมาทุบมาทำลายเนี่ย คือคนเขาก็ต้องรับกรรมของเขาคือมันมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปโกรธแค้นไปไปไปมุ่งทำลายศาสนาอื่นและที่สำคัญก็คือ สัญลักษณ์แบบเนี้ยมันทำให้เราเข้าถึงธรรมครับเราเราก็ให้แง่คิดกับญาติโยมว่า
อืม
ยิ่งทุบอาจารย์ยิ่งทุบยิ่งเห็นธรรม ยิ่งทุบยิ่งเห็นธรรมก็คือหมายความว่ายิ่งทุบเรายิ่งรู้ว่าวัตถุเนี่ยเป็นวัตถุนิยม
อืม
เป็นสิ่งที่เราไม่ควรยึดติดเป็นสิ่งที่จะต้องเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา
อืม อืม
ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นแต่เรากราบพระพุทธรูปเรากราบอิฐหินดินทรายแต่แต่ใจของเราเนี่ยต้องน้อมถึงคุณธรรมหรือว่าน้อมถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและน้อม ที่เข้าถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ ตรงตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญเขาเรียกว่ายิ่งทุบก็ยิ่งเห็นธรรมแล้วก็ยิ่งทุบ เขาก็ยิ่งยกย่อง เป็นมรดกโลกคนยิ่งต้องมากราบมาสักการะบูชาไม่ใช่ว่ายิ่งทุบแล้ว คนยิ่งไม่ศรัทธาคนยิ่งหาไปหาที่พึ่งใหม่นะครับจริงๆตรงนี้ยิ่งทุบเนี่ยก็ก็ยิ่งถือว่าเราจะได้เห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาที่ สั่งสอนในเรื่องของของของการเมตตากรุณาแล้วก็สอนในเรื่องของสันติภาพไม่ได้สอนในการมุ่งเน้นการเบียดเบียนทำลายศาสนาอื่นนะครับตรงนี้เราเดี๋ยวเรามากราบพระสักสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถือตรงนี้เป็นเป็นพระประธานที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีความสำคัญมีอายุเก่าแก่มาเกือบถึงราวๆ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะครับเพราะว่าถ้ำหมายเลขห้าเนี่ยก็เริ่มสร้างตั้งแต่ยุคพศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นความเก่าแก่ของถ้ำเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะเพราะฉะนั้นขอ ให้ท่านทั้งหลายนะครับที่ติดตามรับชมอยู่นะครับก็ได้ร่วมกันกราบสักการะน้อมจิตระลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าน้อมจิตกราบสักการะบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
หังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ส
สวาคาโต
วากขา โตภะคะวะตาธัมโม
ภะคะวะตา ธัมโม
ธัมมังนะมัสส
ธัมมังนะมัสสา มิ สุ
ปฏิปันโนภะคะวะโต
ปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวก
วะกสังโฆ
สังโฆ
สังฆังนะมา
สังฆังนะมา มิ
นะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะ
นะโม
โม
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เราน้อมกราบบูชาพระพุทธเจ้านะครับ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา วันทามิเจติยังสัพพังสัพพทาเนสุปฏิทิตัง สารีริกธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสกรังสทา สาธุ สาธุสา
สาธุ
ธ
ุ
ครับก็อนุโมทนาบุญ แก่ญาติโยมทุกท่านนะครับที่ติดตาม รับชมรายการด้วยนะครับขอให้ท่าน ได้มีความ สุขความเจริญด้วยอายุวนะสุขะภระปฏิภาณนะครับธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล ทั้งทางโลกและทางธรรมตราบจนได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอ
สาธุ
เดี๋ยวเราจะไปชมถ้ำหมายเลขหกต่อนะครับ